พี่น้องที่ขับรถไปทางสายใต้นะครับแถวเพชรบุรีนะครับถ้าท่านเห็นราวสะพานลักษณะนี้ครับท่านรู้ไหมครับทางซ้ายมันมีอะไรครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับอะไรอยู่ข้างล่างครับ เนื่องจากภูมิประเทศของประเทศไทยในบริเวณด้ามขวานเนี่ยนะครับฝั่งตะวันตกจะเป็นภูเขา เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำไหลบ่าลงมาทางฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นทะเลนะครับ การไหลของน้ำก็ทำให้เกิดคลองเล็กคลองน้อยคลองซอยเยอะแยะนะครับ สะพานก็เลยเยอะในแต่ละสะพาน ก็มีการใช้ประโยชน์สำหรับการจราจรนะครับเพื่อให้รถที่สัญจรในทางตรงเนี่ยได้รับความสะดวกสบายนะครับเป็นความชาญฉลาดของ คนออกแบบนี่ครับทุกแห่งนะครับ พอมีสะพานปุ๊บก็จะมีทางลอดลงทั้งนั้นเลย มีหมดจริงๆนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสะพานเล็กสะพานน้อยสะพานคลองซอยหรือว่าสะพานคลองส่งน้ำนะครับ แม้แต่ท่อลอดนะครับก็ยังมีทางกลับรถทางลอดให้รถท้องถิ่นได้กลับได้ใช้สัญจรครับโดยไม่รบกวนทางหลัก นะครับมอเตอร์ไซค์โผล่ขึ้นมาครับ เนี่ยครับลงไปเนี่ยครับทางลงครับนะครับข้างล่างเนี่ยครับ แล้วก็มีทางขึ้นนะครับ เนี่ยครับมีทางลงไป พอเลยขึ้นมาก็จะมีทางขึ้นมาครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ มีทางลงนะครับเมื่อกี้ครับ แล้วก็มีทางขึ้นครับเนี่ย นี่เลยครับมีทางลงไป แล้วก็มีทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับสะพานเล็กๆอย่างนี้ก็มีนะครับพี่น้องเห็นไหมทางลงครับพี่น้องครับ แล้วก็จะลอดนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนไม่มีความรู้สึกเลยนะครับเนี่ยครับมีทางขึ้นมาทางซ้ายครับ อยู่ข้างบนไม่มีความรู้สึกเลยว่าเป็น ทางแยกนะครับ เป็นการให้ความสำคัญกับรถทางตรง อย่างสุดๆเลยทีเดียว นี่ก็เป็นจุดหนึ่งครับพี่น้องครับแยกซ้ายลงไปครับ ถนนข้างบนนี่ราบเรียบเลยนะครับไม่รู้เลยว่าข้างล่างมีแยกนะครับ เนี่ยครับ มีแยกลงไปข้างล่างเลยครับ ดูจากข้างบนไม่รู้ครับ เนี่ยครับตรงนี้ด้วยครับเนี่ยครับ ซ้ายมือนี่ครับเป็นถนนครับโอ้ อย่างตรงนี้ก็พี่น้องครับ ถ้าขี่รถอยู่บนถนนนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นสะพานนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีความเป็นเนินเป็น โหนกขึ้นไปเลยครับ แต่ว่า ด้านล่างนี่เป็นสะพานนะครับมีคลองน้ำ นั่นนะครับเราเห็นรถกำลังลงมาครับ เป็นรถอยู่ในท้องถิ่นนะครับใช้เยอะมาก นะครับ เราจะตามไปดูว่าครับข้างล่างมัน สูงแค่ไหน เหมาะสำหรับรถสัญจรขนาดไหนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับมีความคลาสสิกมากครับ เป็นทั้งคลองน้ำแล้วก็เป็นทั้ง สะพานทางลอดนะครับ รถที่ สูงหน่อยก็ ใช้อันที่ลึกนะครับ เนี่ยครับด้านริมก็มีแค่2 เมตรครับ ส่วนรถที่เตี้ยนะครับก็ใช้ทางข้างได้นะ สะพานก็คือสะพานสำหรับคลองน้ำนี่แหละครับ ไหลมาตรงนี้ครับ แต่ว่า รถที่วิ่งผ่านนี่คือวิ่งผ่านน้ำไปเลยครับ อยากรู้มาพิสูจน์ครับพี่น้องครับ ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าจริงครับ ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนู้นก็ขี่ได้ครับพี่น้องครับนึกว่าไม่ใช้ประโยชน์ครับ นั่นนะครับน้ำไหลๆนั่นนะครับไปกันตรงนั้นครับ สำหรับรถที่จะเลี้ยวขวาแหละครับ โอ้โหเป็น ธรรมชาติจริงๆ สุดยอดเลยครับ นี่ครับมีรถวิ่งผ่านตลอดเวลาเลยครับพี่น้องครับ รวมทั้งรถที่วิ่งมาด้วย แปลกดี ไม่ค่อยจะเห็นแบบเนี้ย ป้ายนี่บอก2 เมตร เมื่อกี้มอไซค์มุดลงไปแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นความ ช่างคิดของโอ้โหมาพอดีเลยมอเตอร์ไซค์น้อง เป็นความช่างคิดนะครับ รถทางตรงรถต่างถิ่นนี้ไม่รู้หรอกครับ เฉพาะรถท้องถิ่นเท่านั้นที่รู้ว่าตรงนี้คือทาง พิเศษที่สามารถ สัญจรได้นะครับ นี่ครับทางลอดของทางน้ำนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีน้ำไหลหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ครับ อันนี้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับให้ดูครับให้ดู อีกรูปแบบหนึ่งครับเราลอดใต้สะพานฝั่งนู้นครับแล้วก็ วิ่งสวนไปข้ามคลองส่งน้ำตรงนี้ก่อนพี่น้องครับ พอมาถึงเส้นหลักนี่เราก็ลอดอีกทีหนึ่งครับลอดกลับครับทีนี้ ลอดแล้วก็ชิดขวาเลี้ยวขวาไปครับ จะเป็นการ สะพานเล็กสะพานน้อยอ๋อตรงนี้ไม่ใช่